สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ รวมทั้งพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2564 ครับ ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ในสหภาพเมียนมาล่าสุดมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางส่วนอาจมีความสนใจหรือต้องการทราบเรื่องราวสถานการณ์ในเมียนมา โดยเฉพาะเพื่อนๆกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้จากถิ่นฐานบ้านเกิดจากรัฐต่างๆ เช่น รัฐมอญ รัฐคะฉิ่น รัฐกะเหรี่ยง และรัฐฉานเป็นต้น คงได้ติดตามข่าวเหตุการณ์ทันด่วนจากช่องทางอื่น พอทราบกันก่อนหน้านี้แล้วบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเผื่อเพื่อนๆท่านอื่นอาจพลาดข่าวหรือเหตุการณ์ ผมได้รวบรวมประเด็นสำคัญจากล่าสุดเพิ่งผ่านมาวันนี้ หรือเมื่อวานมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกทีนะครับ เนื่องจากผมเองไม่มีสายข่าวจากแหล่งต่างๆ คอยรายงานหรือส่งมาให้เพียงแค่รับฟังจากท่านอื่น และหรือจากช่องทางอื่นหลายช่องทางนำข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าต่อนะครับ อีกอย่างผมไม่ได้เป็นคนในพื้นที่นั้นๆ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นๆ ฉะนั้นหากผมกล่าวขานเล่าชื่อ บุคคล หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดใดไม่ตรงตามข้อเท็จจริงหรือผิดพลาด ผมขออภัยมาล่วงหน้านะครับ และขอความกรุณาช่วยชี้แนะ เพื่อเป็นการนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ ผมอีกหนึ่งคนที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดรัฐฉานมานาน 20 กว่าปี แต่ก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอน หรือไม่เคยทิ้งภาษา ชาติบ้านเมือง เผ่าพันธุ์และวัฒนธรรมของตนเอง ทุกวันนี้ก็ยังอาสาช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนร่วมชาติจากหลายเรื่องหลายช่องทางอยู่ด้วยแรงกายแรงใจ และความรู้ความสามารถที่มีนะครับ ฉะนั้นถึงแม้เราได้จากแผ่นดินเกิดหรือถิ่นฐานที่อยู่ แต่ก็ยังคงเหลียวหลังแลมองพี่น้องร่วมชาติร่วมเผ่าพันธุ์ หรือแผ่นดินที่เคยมีบุญคุณกับเราว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเราไปดูสถานการณ์พร้อมๆกัน ในรายการใหม่ที่ผมจัดขึ้นมาเพื่อสถานการณ์รวมๆในเมียนมาโดยเฉพาะ ตั้งชื่อว่ารายการเหลียวหลังแลมอง ในภาษาไทยใหญ่เรียกว่า ตวยคืนเมืองเฮา ซึ่งมี 3 เรื่องหลักดังนี้นะครับ 1. ผู้นำรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเมียนมาประกาศวัน D-Day คือให้ประชาชนพลเมือง ให้กองทัพพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF ให้กองทัพกลุ่มชาติพันธุ์ทุกรัฐกำจัดทหารมินอองไลทุกแนวทางเพื่อโค่นล้มอำนาจเผด็จการ เรื่องที่ 2 เรื่องสถานการณ์ล่าสุด การปะทะหรือสู้รบต่างๆในเมียนมาระหว่างกองกำลังติดอาวุธต่างๆกับกองกำลังทหารตำบต่อมินอองไล เรื่องที่ 3 ความเป็นมากองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF และพระสงฆ์สละจีวรไปจับอาวุธปืนร่วมกับ PDF นะครับ เรื่องแรกครับผม เมื่อ 2 วันก่อนคือวันอังคารที่ 7 เดือนกันยายน 2564 ที่ผ่านมา ผู้นำรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงา ดูวะละศิละรักษาการประธานาธิบดีแห่งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ประกาศอย่างเป็นทางการว่า สงครามต่อต้านเผด็จการหรือสงครามปกป้องตนเองของประชาชนพม่า ของประชาชนชาวเมียนมาเริ่มขึ้นแล้วและเรียกร้องสาธารณชนทั่วประเทศลุกขึ้นต่อต้านมินอองไลน์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดแห่งกองทัพพม่าซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายบริหารของประเทศเมียนมาอยู่ขณะนี้โดยเรียกร้องให้กองทัพพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF พุ่งเป้าการโจมตีไปที่ทุก เสาหลักกลไกการปกครองของรัฐบาลเผด็จการเช่นเดียวกันกับการปกป้องชีวิตของประชาชนชาวเมียนมาและปฏิบัติตามคำสั่ง และประพฤติตนตามระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม PDF และยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกส่วนท้องถิ่นที่ตอนนี้กำลังทำงานภายใต้รัฐบาลเผด็จการให้ลาออกจากการทำงานโดยทันที รองประธานาธิบดีได้ประกาศเตือนประชาชนในพม่าว่าขอให้งดเดินทางหากไม่จำเป็น ให้กักตุนอาหารและเวชภัณฑ์ตลอดจนช่วยเหลือกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF ต่อต้านของพลเรือนส่วนด้านข้อมูลข่าวสารโดยหากประชาชนคนไหนพบเห็นหรือทราบข้อมูลความเคลื่อนไหวของฝั่งกองทัพพม่าให้รีบแจ้งฝ่ายต่อต้านโดยทันทีนะครับ ประธานาธิบดี รักษาการประธานาธิบดียังเรียกร้องให้กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์โจมตีกองทัพพม่าในทุกเส้นทางเท่าที่ที่จะเป็นไปได้และยืนหยัดรักษาดินแดนของตนเขายังเรียกร้องกองกำลังหน่วยพิทักษ์ชายแดน BGF ซึ่งขึ้นตรงกับกองทัพพม่าขณะนี้ กลุ่มนักรบที่เป็นพันธมิตรกับกองทัพพม่าและทหารตำรวจทุกนายให้แปรพักจากฝั่งกองทัพและมาร่วมกองกำลังประชาชนนะครับการปฏิวัตินี้เป็นการปฏิวัติที่เท่าเทียมและยุติธรรม และเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อก่อร่างการปกครองสหพันธรัฐที่มีสันติสุขอย่างยั่งยืนนี่คือคำปราศัยอันเด็ดขาดของทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเมียนมาเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากทางรัฐบาลเงาแห่งชาติหรือ NUG ได้ออกมาประกาศไม่นานด้านทหารตำรวจได้สั่งการไปยังหน่วยรบพิเศษของทหารตำรวจทุกแห่งทั่วประเทศให้เสริมกำลังพล และให้ทหารออกตรวจตราอย่างเข้มงวดครับจนในเมืองต่างๆเห็นทหารจำนวนมากจนทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกตกใจกันนะครับ และด้านฐานทัพอากาศในหัวเมืองต่างๆเช่นเมืองมันทะเลเมืองมิถิลาเมืองปะโกและในเมืองน้ำจางในรัฐฉานทหารพม่าได้นำเครื่องบินรบชนิดต่างๆบินขึ้นสู่เวหาทันทีนะครับเพื่อตรวจตราและเพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพเพื่อข่มขู่ฐานประชาชนไม่ให้เคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้ผลต่อมาได้มีการยิงต่อสู้กันระหว่างทหารประชาชนและทหารกลุ่มชาติพันธุ์กับทหารเผด็จการพม่าในเขตพื้นที่ต่างๆทำให้มีการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับที่สำคัญทางกองกำลังประชาชนได้ เด็ดหัวผู้นำหน่วยย่อยชื่อ โปมูจีทุนทุนอูเสียชีวิตทันทีหลังจากปะทะกันไปนะครับ เรื่องที่2เรื่องสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วไปล่าสุดนะครับ เช้าวันนี้ คือวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2564 เมื่อเวลา 3:30 กองทหารพิทักษ์ประชาชนพร้อมกับกองทหาร KIA ได้บุกเข้าโจมตีป้อมตำรวจและสถานที่ประจำการทหารพม่าในอำเภอ เมียงเมียเมียว เขตสกายหลังปะทะกันทหารพม่าได้เสียชีวิตไป2 นายฝ่าย PDF ปลอดภัยนะครับต่อมาเมื่อเวลา 4:00 กว่าๆมีการปะทะกันห่างจากที่เดิมออกไปไม่ไกลเช่นกันครับ และเมื่อเวลา 6 นาฬิกาที่ชานเมืองร่างกุ้งหมู่บ้านแห่งหนึ่งกองกำลังประชาชนได้บุกเข้าโจมตีทหารพม่าตามที่ต่างๆทำให้มีทหารพม่าเสียชีวิต 12 นายและต่อมากองทัพประชาชนไล่ล่าตามประกบยิงอูจอละซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยทหารพื้นที่เสียชีวิตคาที่เสียไฟแดงนะครับหลังจากนั้น นอกนั้นทางการพม่าได้ออกตรวจตราอย่างเข้มงวดตามหมู่บ้านซอกซอยตามทางเข้าทางออกทุกแห่งเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันนี้เช่นกันที่ตะกง เซตการ ในเขตร่างกุ้งบนทางรถไฟกองทัพประชาชนได้วางระเบิด ทำให้มีการระเบิดไป2แห่งแต่ไม่มีรายงานเรื่องการบาดเจ็บล้มตายนะครับเวลา 9 นาฬิกาในเขตเมืองตะนาวศรีหรือตะนิงตะยีไต ทหารพม่าได้ส่งกำลังพลเข้าไปในพื้นที่ ตับมหาเลเขตพื้นที่อำเภอ ตะเยียดชองโดย ไปเผชิญหน้ากับกองกำลังพล ของ KNU ทำให้มีการปะทะสู้รบกันนานพอสมควร จากนั้นได้มีฐานพม่า ล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ ที่เมืองกะเล เขตเมืองสกายฐานพม่าเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อค้นหาแนวร่วมกองทัพ DPF หรือผู้ที่มีส่วนร่วมต่อต้านรัฐบาลแต่ไม่พบจึงจับชาวบ้านมาสอบสวนและได้มีการเผาบ้านเผาทรัพย์สินชาวบ้านเช่นรถเครื่องรถไถและล้อเกวียนเครื่องทำมาหากินชาวบ้านเสร็จแล้วก็ออกจากหมู่บ้านไปนะครับ วันนี้เวลา 12 นาฬิกากองกำลังปกป้องประชาชน DPTF กะเลได้วางระเบิดโจมตีฐานพม่าที่กำลังเสริมกำลังพลเข้ามาในเมืองกะเลเขตสกายหลายแห่งพร้อมๆกันทำให้ฐานพม่าเสียชีวิตอย่างน้อย 4 นายและบาดเจ็บอีก 10 นายนะครับ นอกจากนั้นทางประชาชนได้วางระเบิด ค้นเสาส่งสัญญาณเครื่องสื่อสารของบริษัทไม่แต่ที่มีชื่อว่าเสาตาวาในเมืองกะเลทำให้ประชาชนดีใจอย่างมากนะครับ ที่อำเภอซารินจีเขตสกายได้มีการรวมตัวกันในกลุ่มสตรีเพื่อให้ความรู้แนวทางป้องกันและเอาตัวรอดต่างๆในสถานการณ์เช่นนี้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่เมืองหลวงในมันทะเลยังมีประชาชนหลั่งไหลออกมาประท้วงรวมตัวกันตามถนนต่างๆตามที่เห็นนะครับ ที่เมือง จอกขยานในเขตล่างกุ้ง ก็มีประชาชนออกมาต่อต้านเผด็จการเช่นกันครับ มาดูที่เมืองตะนาวศรีหรือดานิงตะหยีไตประชาชนในอำเภอลองลงเขตทวายก็มีการรวมตัวออกมาประท้วงเช่นกันแม้ในวันนี้ประชาชนบางส่วนยังคงออกมาประท้วงอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูทางด้านรัฐกะฉินบ้างนะครับเมื่อวานนี้ฐานพม่าได้มีการสกัดกั้นกองทัพกะชิน KIA ที่ฐานกะชินที่คอยปกป้องชาวบ้านไม่ให้ออกจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับและได้มีสมาชิก BTF ในรัฐกะชินได้รายงานกับสำนักข่าวเมียนมานาวว่าได้โจมตีค่ายฐานในชุมชนต่างๆหลายแห่งในรัฐกะชินมีฐานพม่าได้รับบาดเจ็บบางส่วน และที่ระหว่างหมู่บ้านหลวงกาและ เล็ดโจพองฐานพม่าได้เสริมกำลังพลโดยแยกเป็นกลุ่ม โดยแยกเป็นสองกลุ่ม เข้าหวังโจมตีฐานที่มั่นของและฐานพม่าได้ไปเหยียบกับดักระเบิดที่กองกำลัง KIA ฝังเอาไว้หลังจากนั้นได้มีการต่อสู้กัน และ หลังจากเสียงปืนสงบลงฐานพม่าเสียชีวิต 4 นายนะครับ ผลการยึดอำนาจของมินอ่องหล่ายไม่เพียงมีประชาชนเท่านั้นที่ไม่พอใจและได้รับความเดือดร้อน แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ได้รับการกดขี่ ถูกจับ ถูกตรวจสอบและนำไปจับสึกกักขังเป็นต้น เป็นเหตุทำให้วงการสงฆ์อยู่ไม่ได้ครับ ท่านต้องออกมายืนอยู่เคียงข้างประชาชนถนนต่างๆ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ มีพระสงฆ์บางส่วนยอมสละผ้าเหลืองไปถืออาวุธปืนลุกขึ้นสู้เพื่อต่อต้านทหารเผด็จการ อย่างเช่น พระ10 กว่ารูปในเขตเมืองสกายได้สละผ้าเหลืองที่ครองเพศสมณะมายาวนานมากกว่า 20 ปี ได้สมัครใจเข้าร่วมกองทัพเพื่อปกป้องประชาชนต่อไปครับ และนี่ก็คือประเด็นในรายการเหลียวหลังแลมองเป็นเรื่องแรกของผมที่ได้ทำรายการเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ขอบคุณนะครับ